สอง เมนูหลักประจำหน้าช่องคืนนี้ไม่ต้องคัดผมจัดมาให้แล้ว เราไปดูคู่แรกก่อนนะครับในศึกทางด้านของลีกวันอังกฤษในช่วงหัวค่ำนั่นเองครับก็เป็นคู่ระหว่างทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างสตีฟเนตครับที่จะเปิดรังรับการมาเยือนของทางด้านเบอร์มิงแฮมจ่าฝูงนั่นเองสตีฟเนตตอนนี้มีอยู่ ห้าสิบห้า คะแนนจากผลงานภาพรวมในเกมลีกแล้วแล้วก็ช่วงหลังผลงานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับบวกกับทางด้านของทีมผู้มาเยือนอย่างเบอร์มิงแฮมนะว่าที่แชมป์ลีกวันที่จะเลื่อนชั้นอัตโนมัตินะครับไปลุยในศึกทางด้านเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับคะแนนลิ่วเลยนะครับนำลิ่วเลย เก้าสิบเก้า คะแนนแล้วก็รวมถึงในด้านผลงานในเกมนัดแรกเบอร์มิงแฮมเปิดรังเบียดชนะทางด้านสตีฟเนตไป สอง ประตูต่อหนึ่งคู่นี้เนี่ยก่อนเกมนะครับหน้าเสือจากสื่อต่างประเทศหยิบยกให้กับทางด้านของนะเบอร์มิงแฮมกับเงื่อนไขวันนี้ครับเพียงแค่การันตี สาม คะแนนไม่ว่าจะกี่ประตูก็ตาม ขอแค่เก็บชัยชนะได้เท่านั้นครับสดชื่นแบบเต็มระบบครับไม่ต้องคิดเยอะสำหรับเมนูนี้ว่าที่แชมป์ลีกวันนะวัดใจเบอร์มิงแฮมครับค่ำคืนวันนี้ปิดประตูแพ้ครับและมีโอกาสที่จะบุกไปอัดทางด้านของสตีฟเน็ตได้อย่างน้อย หนึ่ง ประตูเก็บ สาม คะแนนได้สำเร็จนั่นเองนะส่วนเมนูที่ สอง หรือคู่ที่ สอง ก็ถึงไปที่เวลาตีสองครึ่งนั่นเองนะก็ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับในศึกลาลิกาสเปนระหว่างทางด้านของเจ้าถิ่นอันดับ สาม อย่างตามีแอตเลติโกมาดริดครับที่จะเปิดรังรับการมาเยือนของทางด้านอันดับ สิบ อย่างด้านราโยบาเยกาโนนั่นเองนะครับก็ถือว่าคู่นี้เนี่ยผลงานภาพรวมในเกมลีกครับในช่วงหลังที่ผ่านมานะครับเจ้าถิ่นอย่างด้านตาหมีแอตเลติโกมาดริดล่าสุดบุกแพ้ลาสพามัสมา หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ก็ตามครับแต่ด้วยศักยภาพทีมแล้วก็ตัวนักเตะแล้วผมบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยสภาพความพร้อมเต็มร้อยนะไม่ว่าจะเป็นโรดิโกเดปอนะครับอองตวนกริสมันแล้วก็ทางด้านของฮูเลียนอัลวาเรสนะครับที่พร้อมลงล่าตาข่ายบวกกับทางด้านราโยบาเยกาโนครับนะณตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบ ของลีกนะครับก็ถือว่าผลงานช่วงหลังนะเจาะไปที่เกมเยือนแล้วนะพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้แค่ หนึ่ง เกมจากโปรแกรมการแข่งขัน ห้า เกมหลังสุดในการรับบทเป็นผู้ไปเยือนครับเกมนัดแรกครับเป็นการแบ่งคะแนนกันมาก็จริงครับแต่วันนี้ครับทางด้านตามีแอตเลติโกมาดริดลูกทีมของซิเมโอเน่นะครับก็ถือว่าวันนี้นะเคี่ยวลากดินอยู่แล้วนะสำหรับในถิ่นของพวกเขานะครับพลังเสียงเชียร์แฟนบอลเนี่ยบอกเลยนะตามีแอตเลติโกมาดริดนะครับในถิ่นคือนรกทีมเยือนชัดครับวัดใจเมนูสุดท้ายครับประจำค่ำคืนวันนี้หน้ากล้องเจ้าถิ่นอย่างตาหมีแอตเลติโกมาดริดครับประตูแรกมาไวมีโอกาสที่จะชนะขาดถึง สอง ประตูอย่างแน่นอนครับเป็นคู่ที่ สอง ประจำค่ำคืนวันนี้นั่นเอง